สวัสดีพี่น้อง นี่ตาชัยต้ม หัวไชเท้ากับน้ำซุปไปนะ น้ำซุปกระดูกหมู ตาชัยต้มหัวไชเท้าไว้พี่น้อง น้ำพริกแกงส้มใส่กระชายโขลกด้วยปลานิล กะปิ วันนี้กินแกงส้มพี่น้อง แกงส้มผักรวม เข้มข้นเลยแหละแล้วใช้โขลกปลาเยอะ ไป เดี๋ยวให้เดือดก่อน มาพี่น้องโอ้โห เดือดพล่านเลย นี่ หัวไชเท้าใกล้จะสุกแล้วพี่น้องมาปรุงรสเลยพี่น้อง รสดีสักช้อนหนึ่ง ผงชูรสสัก2 ช้อน น้ำตาลโตนด ช้อนพี่น้อง น้ำส้มมะขามพี่น้อง เปรี้ยว เข้มข้นเลยพี่น้องไงดูดิ จะใช้โขกปลาไว้เข้มข้นเลย ดู แกงแบบภาคกลางพี่น้อง ต้องใช้ปลาโขกกับน้ำพริก แล้วใช้ชิมน้ำหน่อยพี่น้อง ขาดหวานนิดหน่อยพี่น้อง เมื่อกี้น้ำตาลปี๊บเอ้ยน้ำตาลโตนดนี่น้ำตาลทราย ผักกาดขาว เอาแค่เต็มหม้อพี่น้องไม่ใส่หมดอะ แค่นี้ก็ล้นหม้อพี่น้องไง นี่ปลากระพงนะพี่น้องตัวโลฝ่า นี่ตาชัยตัดเอาท่อนหัวมา หัวกระพุง อันนี้ กระดูกมันพี่น้องตาชัยแล่เอาเนื้อไป ทอดน้ำปลาซอสมะขามให้หลาน นี่กระดูกมันที่ตาชัยแล่เอาเนื้อไปทำ ทอดแล้วทำซอสมะขามให้หลาน ไปอย่าเพิ่งไปคนมันปล่อยมัน โอ้โหพี่น้องไง ร้อนกระทะอีกแล้วพี่น้อง แกงส้มผักรวมของตาชัยมีหัวไชเท้าผักกาดขาว ปลากระพง นี่พี่น้องถั่วฝักยาว เดี๋ยวพอถั่วฝักยาวสุกก็เอาออกใช้ได้เลยพี่น้อง แกงส้มผักรวมใส่ปลากระพงกับข้าวตาชัยมีหนวดพี่น้อง ล้นกระทะเลยล้นหม้อเลย ไปเดี๋ยวให้ถั่ว สุกก็ใช้ได้เลยพี่น้อง โอ้โหเต็มหม้อเลยพี่น้องมาเสร็จแล้วพี่น้องปิดไฟเลย แกงส้มผักรวมตาชัยนี่ปิดไฟแล้วบีบมะนาวใส่ไปเลยพี่น้อง เปรี้ยว เผ็ดหอมๆพี่น้อง มะนาว2 ใบอย่างนี้ก็ลูกละเท่าไหร่10 ใบ15 บาท ลูกก็6 สลึง ใส่ไปเลยเปรี้ยวๆพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยกับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดพี่น้อง น่ากินไหมพี่น้องเดี๋ยวทอดปลาเค็มปลาสลิดเค็ม กินแก้ม ไปเดี๋ยวจะให้ตักใส่ชามให้ดูพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงส้มผักรวม มีหัวไชเท้าผักกาดขาวถั่วฝักยาวใส่ปลากระพง น่ากินไหมพี่น้องกินแก้มกับไข่เจียวหรือปลาเค็มทอดเดี๋ยวจะใช้จะทอดปลาสลิดแก้มพี่น้อง ไปทำกินกันดูพี่น้องอยากกินอะไรก็หามาทำขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กัน กดติดตามให้กำลังใจตาชัยมีหนวดกันด้วยพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง